สำหรับคลิปนี้เราเอาภาพบรรยากาศสวยๆของวัดดอนขนาดจังหวัดนครปฐมมาให้เพื่อนๆชมบรรยากาศทายรอบวัดข้างๆที่สวยงามนะคะบรรยากาศร่มรื่นเพื่อนๆสายย,ยานพญานาคข้ามพลรราดนะคะมาเที่ยวกันได้เลยเป็นที่อีกที่หนึ่งที่เราแนะนำคะ่ะ